สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับได้มาแนะนำวิธีการปลดเกียร์ว่างนะครับสำหรับรถ CHR นะครับ เรามาดูกันว่าปลดเกียร์ว่างสำหรับรถ CHR นะครับให้สามารถเข็นรถได้นะครับ สามารถทำได้ 2 วิธีนะครับ สามารถทำได้ 2 วิธี มาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกียร์ก่อน ดูนะครับ เข้าเกียร์ P เสร็จปุ๊บ เนี่ย ไฟเบรกมือจะขึ้น อันนี้เอา basic ก่อนนะ ให้อย่างแรกคือพอเข้าเกียร์ P เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าไฟสีแดงขึ้นแปลว่าเบรกมือมันขึ้น ก่อนดับเครื่องทุกครั้งนะครับ ก่อนดับเครื่องทุกครั้ง ให้กด ถ้าจะเข้าเกียร์ว่างนะ ให้กดลงมาปุ๊บเนี่ย ถ้าไฟดับแปลว่า ปลดเบรกมือเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะ ก็ดับเครื่องได้เลย พอดับเครื่องเสร็จปุ๊บ เนี่ย แล้วแต่ใครนะครับ บางคนอาจจะแบบเอ้ย ไปซื้อที่เสียบชิปล็อกมา หรือถ้าใครไม่ซื้อเนี่ย อาจจะอะแดปเตอร์ เอ้ย ไม่ใช่อะแดปเตอร์สิครับ <laughs> อาจจะ adapt ใช้แบบ เอ้ย ไม้ติม หรือใช้กุญแจรถก็ได้ครับ ตรง เอามาเสียบที่หลู อย่างนี้ กดเข้าไป เนี่ย กดเข้าไป แล้วก็เลื่อน 2 แท็กนะครับ จากเกียร์ P เป็นเกียร์ R แล้วก็เกียร์ N แค่นี้ก็ สามารถ จอดเกียร์ N แล้วก็ เข็นรถได้แล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูนะ เห็นไหมได้ยินเสียงสัญญาณไหม ถ้าจอดเกียร์ N แล้วเปิดประตูเนี่ย ถ้า เดี๋ยวปิด ผมปิดก่อน ถ้าจอดเกียร์ N นะครับ แล้วเปิดประตู ถ้าได้ยินเสียงสัญญาณเตือนเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับ รถมันมีระบบของมันว่า เอ้ย ถ้าจอดรถไม่ได้เข้าเกียร์ P เนี่ย มันจะเตือนว่า เอ้ย คุณจอดรถไม่ได้เข้าเกียร์ P นะ เผื่อเราลืมหรืออะไรยังไง เผื่อเราลืม เอ้ย ไปเข้าเกียร์อื่น นู่นนี่นั่น แต่ถ้าเราจงใจบอก เอ้ย เราต้องการเข้าเกียร์ N น่ะ เพื่อให้รถมันเข็นได้เนี่ย ก็เปิดประตูลงไปได้เลย เปิดลงไป เสียงมันก็จะเตือนนะ ไม่ต้องมาสนใจอะไรนะครับ เปิดไป แล้วก็ปิดรถ แล้วก็ล็อกรถได้ปกติ ฮะ แค่นี้ เสียงเตือนก็มี เสียงเตือนก็ ดับไปเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูก่อน เวลาเราจะสตาร์ทรถนะครับ เราต้องขยับเกียร์ เป็นเกียร์ P ก่อนนะครับ ถ้าเข้าเกียร์ N อยู่เนี่ย มันจะสตาร์ทรถไม่ได้ ต้องเข้าเกียร์ P ก่อนนะครับมันเป็น safety ต้องเข้าเกียร์ P ก่อนถึงจะสตาร์ทรถได้นะครับ เห็นไหมต้องเข้าเกียร์ก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี ที่2กันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีที่2นะครับในการเข้าเกียร์ N โดยไม่ใช้ที่ shift lock หรือไม่ใช้กุญแจนะครับ โอเค เช่นเนี่ยโอเค พอเข้าเกียร์ P นะครับเห็นไหม ดูที่มือผมเนี่ย โอเคนะ ยังกดปุ่มอยู่ ไม่ต้องปล่อยมือนะครับกดปุ่มที่เกียร์ค้างไว้ก่อน กดปุ่มที่เกียร์ค้างไว้นะครับ ใช้มือหนึ่งก็ อย่าลืมนะ กดเบรกมือไฟฟ้าลงด้วย แต่มือ ยังไม่ปล่อยนะมือยังไม่ปล่อยนะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ดับเครื่องได้เลย พอดับเครื่องแล้วนะครับ มือยังไม่ปล่อยนะก็เลื่อนลงมาเลื่อนเกียร์มา2ตึก2เห็นไหมแล้วก็ปล่อย เราก็สามารถเข้าเกียร์ N ได้แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องใช้ชิปล็อกหรือใช้อะไรเสียบนะครับ อันนี้ก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเข้าเกียร์ N และที่สำคัญ โอเคถ้าเข้าเกียร์ N เนี่ย เราจะสตาร์ทรถไม่ได้ เดี๋ยวผมกดให้ดู เหยียบเบรก กดสตาร์ท เห็นไหม มันจะขึ้นอย่างนี้ ว่า สตาร์ทเครื่องไม่ได้นะ โอเค กด โอเค เห็นไหมถ้าเข้าเกียร์ N จะสตาร์ทไม่ได้ ถ้างั้นต้องเลื่อนเกียร์ P ก่อน โอเคเริ่มเกียร์ P แล้ว แล้วกดสตาร์ทเครื่องใหม่เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดสตาร์ทเครื่อง เห็นไหม ถึงจะสตาร์ทเครื่องได้นะครับ ถ้าเข้าเกียร์ N อยู่ มันมีระบบ safety ถึงเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเครื่องก็ยังไม่ติด ต้องเข้าเกียร์ P ก่อน เหยียบแล้วค่อยเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทนะครับ ข้อนี้ก็จำไว้ด้วยนะครับ โอเค